วันนี้ผมจะพาพี่เป็กมาส่องสาวในตอตอนะครับ เพราะว่าวันนี้เมย์ไม่อยู่
ไม่ชอบเคยเจอแล้วตัวจริงใช่ไหมคนนี้เคยเจอตัวจริงใช่ไหมเคยเห็น
เออเคยเจอเคยเจอจริงตอนไปกินอ่าหมูกระทะพี่บี้เดอะสกา
อ๋อ
น่ารักมากน่ารักมาก
น่ารักชิบปุงเลย ไม่เจอแล้วผมโคตรคิดถึงเลย
ถือว่าถูกใจมากให้เลยสิบให้เลยสิบให้เลยสิบ
เธอเข้ามาอ้อนทำเหมือนว่าอุ้งเธอเข้ามาตกหัวใจ
สวยน่ารักโอ้
เออ มาดูกันว่าปฏิกิริยาพี่เป็กจะเป็นแบบไหนไปดูกันเลย สวัสดีครับพวกเรา HeHaa TV นะครับ วันนี้นะครับพวกเราก็จะมาแอบดู เอ้ยไม่ได้เรียกว่าแอบ
เออสองสาวนะสองสาว
เออมาส่องสาว
ในตอตอ
TikTok เออในตอตอดีกว่าเพราะว่าวันนี้เมย์ไม่อยู่
ใช่ มีออกไปข้างนอกนะเราก็จะมาหาอะไรดูกันเลยครับ
พี่ผมสอนนะพี่ผมสอนนะ
อะไรนะอะไรนะเอาเอางี้ดีกว่าเพิ่งเราจะมาให้คะแนนดีกว่าว่าคนนี้เท่าไหร่
อ่าโอเค
ระดับความชอบของเรานะ
ใช่เพราะความชอบพี่ผมก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้ว
เออ
ความชอบส่วนตัว
ใช่ความชอบมาเริ่ม
ใช่ว่า ให้วิเคราะห์ไหมให้วิเคราะห์ไหม
เออเขาได้เขา
อ่าแล้วความคิดพี่นะอันนี้ น่ารัก แบบธรรมชาติดีอะไรเงี้ยใช่อ่ะพี่ให้สามถึงสี่เออ
อืม เหมือนกันใช่ อ่ะโอ้เหมือนกันผมให้สี่
อ่าให้สี่นะเออพี่ให้สี่เหมือนกันอ่ะน้องน่ารัก
ผมให้สี่
ต้องบอกเลยว่าชอบมาก
เอ้ยเราเราตามเลยเหรอ
เออเออตามเลยตามเลย
ผมเอาผมห้าเลย
พี่ก็ห้าเหมือนกันอันนี้ห้าเหมือนกัน
น่ารักดี
ดีนี้ดีนี้ดีนี้ดี
โอเค สวัสดีค่ะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
อ๋อนี่เป็นสัมภาษณ์สัมภาษณ์
เออไอ้สามบาท
ชื่อเนล่าลูกค่ะ ชื่อเนเน่ค่ะ อายุเท่าไหร่กันบ้างคะ อายุสิบสี่
โอ้โหสิบสี่เอง
โอ้โห
สิบสี่กากีกา ว้าวทำไมเด็กจัง
ยี่สิบสี่
แล้วเรียนอยู่ที่ไหนกัน
อุ้ยสิ
กำลังจะเข้าสารศาสตร์
อืม สารศาสตร์
อ๋อสารศาสตร์ด้วย
ศาสตร์ไหน
เล่น
ช่วยบอกทีจบจากสารศาสตร์มาไงครับนี่
Instagram แล้วก็ TikTok อ่าชอบดูแบบคอนเทนต์แบบไหนใน TikTok
อืม
อุ้ยน่ารักอ่ะ
บางครั้งก็แบบพวกแบบ beauty blogger influ อะไรอย่างเงี้ย
เข้าทาง
ก็ดูแบบ
เข้าทางเราเลย
พี่ให้เลือกทะเลกับภูเขาชอบอะไร
เรื่องเราไหม
ทะเล
ชอบทะเล
เรื่องเราไหม
เอ้ยใจตรงกัน
อืม
อ่าระหว่างเขาเปย์เรากับเราเปย์เขาชอบอันไหน
ใจตรงกัน
เราเปย์เขาเราจะได้เป็นผู้หญิงที่เปย์ความเปย์เราชอบดูหนังหรือฟัง
อือหือ อันนี้ก็พอกันพอไปกันได้นะเรา
พอไปกันได้
เออ
ชอบดูหนังฟังเพลงพี่ถามอีกคำถาม
อืมชอบดูหนังเหมือนกันเลย
อย่างนี้ควบสองเลยดีกว่ามั้ย
หนึ่ง
โอ้โห
ชอบเหมือนกันเลยอันนี้
อุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ
เต็มเลยให้เต็มห้า
เต็มห้าเหมือนกันครับ
เออทั้งสองคนเลยนะเห็นไหม อืมคนนี้
นี่อันนี้ก็ได้อันนี้
เอออันนี้ก็กำลังน่ารักเนาะเออดี
อันนี้ เอาผมให้ห้า
อันพี่อันนี้พี่ให้สัก สามแล้วกัน
อ่าได้
เออ อืม อ่ะว่าไงซีนคนนี้ซีนน่าจะชอบ
วิเคราะห์ก่อนเลยวิเคราะห์ซิ
เออ ซีนน่าจะชอบคนนี้ยังไง
หน้าปลื้มกิ่มมาก
ไม่ชอบเคยเจอแล้วตัวจริงใช่ไหมคนนี้เคยเจอตัวจริงใช่ไหมเคยเห็น
เออเคยเจอเคยเจอจริงตอนไปกินอ่า ไอ หมูกระทะพี่บี้เดอะสกา
อ๋อ
เคยเจอเขาเขาเกี่ยวด้วย
เป็นไงคนนี้เขาเป็นไงเขาน่ารักเขา
น่ารักมากน่ารักมาก
น่ารักชิบปุงเลย ไม่เจอแล้วผมโคตรคิดถึงเลย
ไม่ผมผมชอบคนแบบ ตาสวยตาหวานแล้วไง
เขินเนี่ยเขินนะเนี่ย
เออผมชอบคนตาสวยตาหวานอยู่แล้ว
โอ้มันต้องให้เต็มอยู่แล้วแหละซีนคนเนี้ย เดี๋ยวดูมันเขินจัดมันเขินจัด
น่าจะล้นด้วยซ้
ให้สิบเลยได้ไหม
โอ้โห ให้เกินให้
ฆ่าทุกคนเลยวะ
อันนี้พี่ให้สี่กันโอเค
โอ้โห คนนี้ไม่ต้องพูดถึง
อันนี้
พี่ผมแค่เห็นแค่แบบเส้นผมก็เต็มแล้ว
อันนี้หลายๆคนน่าจะรู้จักอยู่แล้วนะ
ใช่
โอ้โห
ไม่ต้องพูดอะไรมากเลยอ่ะคนนี้แล้วรู้ๆอยู่แล้วเขาน่ารักอยู่แล้วแล้วเขา
เออ อันนี้ผมให้แบบไก่ย่างเลยนะ
อะไรพี่
ห้าดาว
เอ้ย ดิฉันผมชอบคนนะดิฉันผมชอบ
คนนี้ได้ข่าวว่า อยู่ในอะไรประมาณมห้ามั้ง
เออใช่อยู่มห้า
โอ้โห
เขาเคยมาแถวเราด้วยนะพี่
ใช่เหรอ
เออเคยมาคาเฟ่แถวเราด้วย
บอกเลยว่าคนนี้แบบ ถือว่าถูกใจมากให้เลยสิบให้เลยสิบให้เลยสิบ
เธอเข้ามาอ้อนทำเหมือนว่าองค์เธอเข้ามาตกหัวใจ
ให้เลยสิบ
เฮ้ย
สวยน่ารักโอ้
เออ
ไข่
อะไร
เลื่อนขอขออนุญาตเลื่อนผ่านก่อนแล้วค่อยวิเคราะห์วิจารณ์
ใคร
<laughs> ทีหลังแล้วกันนะคนนี้
วิจารณ์เลย
โอ้โห เฮ้ยเขามีหลายรูปนะปากคือ
ปากคลองด้วย
เออ
เทรนนี้กำลังมานะ ถือดอกไม้ถ่ายรูปที่ปากคลองเอ้ยถือถ่ายรูปที่สะพานพุทธอะ
น่าไปน่ะ
น่าไปสะพานพุทธ
ใช่
ไก่ย่างฮะคนนี้
เออไก่ย่างเหมือนกันครับคนนี้
ไก่ย่างเหมือนกันครับ
คนนี้ว่าไงครับ
ตาหวาน
ตาหวานเนี่ยนะ
ยังไงเอ้ยชื่อเขาก็บอกอยู่ว่าพันรักแมว
แล้วคุณรักแมวหรือเปล่าครับนี่
รักแมวมากครับ
รักแมวแล้วพี่พี่ให้สักสี่แล้วกันเพราะว่าก็ไม่ค่อยตรงตรงแบบชีวิตเออตรงไทยมาก
ตรงไทยมากใช่ไหม ผมก็สี่เหมือนกันครับ
เออ เอออะไร ตกใจตกใจ คนเนี้ย อันนี้ผมให้แบบ
ฐานะยากจนอะไร
หนึ่งถึงสอง
ผมไม่ให้เลยได้ไหม
ผมไม่ให้เลยใช่ไหมคนนี้
เออ
โอ้ เอ้ย
อันนี้ใครถ่ายให้เขาเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันครับน่าจะเป็นตากล้องหน้าเป็นทีมงาน
แล้วแล้วเขาเขียนว่าข้อดีของแฟนสูงกว่า
ไม่รู้เหมือนกันครับวันนี้
โอ้ยไม่ไหวอ่ะ อืม
บอกเลยคนนี้
เออกูชอบนานแล้วอ่ะ
คนนี้นะ
ถูกใจถูกใจสุดเลยแต่ภายในที่เลือกมานี่คนนี้น่ารักสุด
เออ คนเนี้ยนะ
ใช่ ตีนชอบคนนี้ติดใจเนี่ยคนนี้
วันนี้ฉัน
เย้เย้
นี่ผมชอบไอ้ไอ้เพลงเนี้ยเออผมชอบคนเล่นเพลงนี้มาก
อ๋อ ชอบคนเล่นนะ นะ
เออ เขาอยู่ม ห้าเองอ่ะ
อืม ถือว่าดีไหมดี อืม
โอ้ยอวดแฟนทุกวันเนี่ย
ชอบมากคนนี้ถูกใจ อยากได้
โอ้โห
อยากได้แบบนี้
ดีนะดีนะ
ดีดีดีมากดีมากชอบชอบคนนี้
ละมุนสุดๆ
โอ้ย
พี่ปิ๊กเอ้ย
กลัวกลัวเลยคนนี้ กลัวเลย
โชว์ในฐานะอะไร
ทำอะไรกันอ่ะ
โชว์แล้ว
สามคนเลยพี่หนึ่งด้วยซีนด้วยพี่เพก
นี่ไง
นี่ไง
แกไม่รอดแน่
คนนี้
เออ
บอกแล้วมันน่ะหน้าตาดีสุดแล้ว
เมื่อกี้ยืนฟังตั้งนานแล้วไม่ใช่อย่างนี้เลยไหน
เออ
อันนี้ผมให้แบบ
ฐานะยากจนอะไร
หนึ่งถึงสอง
ผมไม่ให้เลยได้ไหม
คาหนังคาเขาครับ
ไหน โอ้โห กดหัวใจให้ด้วยเยอะเลย
เกม
เฮ้อ
เกม
มันยังไงมันยังไงทั้งคู่เลยเนี่ยยังไง
อะไร ไม่ใช่
เพื่อนอยู่ฝั่งถนน
กี้ได้ยินนะแอบว่าว่าอ้วนหรือเปล่าเมื่อกี้อะ
อ้วนหรือเปล่าอะไร
เฮ้ย
นี่
ไหน
นี่
นี่
โอ้ยเพื่อนผมน่ารัก
สวยไหมคนนี้สวยไหม
สวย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 
อ่าพูดดีพูดดีแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วทำไมต้องกดหัวใจให้คนอื่นเยอะแยะเต็มไปหมดฮะ
สวย ใครกดมาก็ไม่รู้
อันนี้ TikTok ใคร
เนี่ยโอ้โห ชอบอย่างนี้เลยใช่ไหม
คุณสมอะไรสมพงษ์เลยไม่ใช่
ชอบเลยใช่ไหม นี่อันนี้ไม่เท่าไหร่ไอเนี่ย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 ชอบเลยใช่ไหม
เออ
ไม่
ไม่รู้เรื่องเลยผมบอกพี่เป็กแล้ว
ชอบเลยใช่ไหม
ไม่รู้เรื่องนี่นี่
ไง
มึงก็นั่งดูกับเขา
ซีน
ผมบอกพี่เป็กแล้วไง
นี่ใช่ไหมคนนี้ใช่ไหมไปกินหมูกระทะเนี่ยจำได้นะกูบอกเนี่ย
ผมบอกพี่เป็กแล้ว
จำได้นะ ไปห้องน้ำแป๊บเดียวไม่ได้เลย สาวมองอะไร ไหนจะจิ้มอะไรจะจิ้มอะไร
นี่เลย
เออ
นี่เลยพี่เป็กคนนี้เลย
สวยอ่ะคนนี้
ฟ้องเลยบอกว่าบอกพี่เป็กแล้วพี่เป็กอย่าอย่าอย่าดูเดี๋ยวเมย์มาเดี๋ยวเมย์มาเดี๋ยวเมย์มาจะชวนดูอย่างเดียวเลยอะแต่การเลย
คุณหมอยังไม่เคลียร์เลย
คุณหมออะไรไม่มี
คุณหมอเนี่ยไม่ได้เลย
อย่าอย่าอ่านคอมเมนต์สักนิดนึงอะ
ไหนอ่ะ คุณคนคนกดไลค์ทำไมโอ้ ใครเป็นคนกดใจคลิปไหนบ้างเนี่ยใครเป็นคน
ไม่เอ้ยไม่ใช่
เมย์อะไร
อ่ะผมกดใจหมด
ไหนกดใจไปทางไหนดูนี่มีบันทึกหรือเปล่าเฮ้ย
ผมกด อ๋ออ๋ออ่ะผมผมยอมรับว่าผมผมกดใจหมดแต่ว่าคนเนี้ยพี่เป็ดเขาขอกดเอง
ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่อันนี้ผมกด
พี่เป๊ก
เฮ้ย
พี่เป็ดก็สเปคเลย
เฮ้ ไม่ล้างหนูแล้วเหรอ
โอ้ยฟ้องเลยฟ้องเลยเรื่องนี้ที่ไม่เกี่ยวที่อยู่หลังกล้อง
ล้างล้าง
พี่หนึ่งนั่นแหละชอบไปถ่ายคลิปอย่างนี้เนี่ย
ก็เห็นมัน
บ้านครอบครัวเขาแตกบ้านก็แตกหมด
อะไร
ไอ้นี่บันทึกด้วย
เปิดดิ
เออ
เฮ้ยบันทึกเหรอ
ดูโทรศัพท์เมย์ดิ
ไม่ได้อวดพี่
ไหนดูดิ
ดูเลยดูเลยดูเลย
เปิดอะไรบ้าง TikTok นะ
หนูไม่ดู
โอ้โห เปิดมาก็มีแล้วอ่ะ
เอ้ย
มันก็ต้องมีบ้าง
เอ้ยต่อยเลยเอ้ยต่อยเลย
เรื่องหมูกระทะยังไม่เคลียร์เลย
อะไร
หมูกระทะ
ไม่ใช่ไม่มี
กูจำได้
ไม่ใช่คนแล้ว
แหม ไปนั่งยิ้มน้อยยิ้มใหญ่น้ำจิ้มเนี่ยจิ้มยังไม่โดนเลยน่ะ
จิ้มโต๊ะอยู่เลยนะ
เขาอาจจะหัวเราะกันในโต๊ะเขาก็ได้หมินคิดว่าเขายิ้มให้จริงหรือเปล่า
อันนี้นี่คิดเองเหรอ
เออ
โอ้ตาย
เจ็บปะ
มันเจ็บจะขาดใจ
เขาอาจจะหัวเราะกันในโต๊ะเขาก็ได้หมินคิดว่าเขายิ้มให้
ตายคิดไปเองปิดคลิปเลยกูเศร้าถ่ายไม่ไหวแล้ว
เรา เราก็เกมนะครับ ก็ เจอกันใหม่นะครับถ้าเรายังมีชีวิตอยู่ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ
ไปเลยกลับบ้านได้เวลาแล้วมา
สวัสดีครับ
มาแล้วกลับบ้านไปนะ
ไอแผ่นใกล้แผ่นผมมากดอะไรเนี่ย
ไปไปไป
ไม่ตัวนึง ชอบชวนมันมาดูอะไรอย่างงี้อีนั่นมึงก็ คิดไม่ได้อยากจะมาดู